ก็มาหาไก่ตายแล้วนะครับ ดูว่ามีไก่เสียหายไหมป่วยไหมหรือว่าตายไหมเนี่ยฮะวันนี้ผมยืมอุปกรณ์มาสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือเรียกว่า cattail นะฮะสำหรับวัดแรงลมนะครับอาปากดูหน่อยอ่าอ่าอาปากอาปากอ่าบริเวณจุดนี้เอาเอาอยู่เฉยๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่นะครับ ผมวัดหรือเรียกว่าพ่อเลี้ยงก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตไก่นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในหนึ่งวันนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ เราจะเปิดไฟกันเวลานี้กันทุกๆวันนะครับ เพื่อให้เคนได้เดินอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบให้อาหารนะครับ หรือเราเรียกว่า feed cart นะครับ บางคนก็เรียกว่าเคนอาหารนะฮะ ตัวนี้จะมีอาหารบรรจุอยู่เต็มข้างในเลยนะครับ พอตีสี่ปุ๊บเนี่ยตีสี่ครึ่งเนี่ยอาหารก็จะค่อยๆเดินไปนะครับ แล้วก็จะปล่อยอาหารลงมาให้ไก่กินนะฮะ เครนก็จะเปิดเคล้าคลอลงไปเรื่อยๆนะฮะ อาหารก็จะออกมาจากใน feed cart นะฮะ นี่ฮะพอให้ไก่จิกกินได้ทันทีนะครับ เห็นว่าไก่ก็เริ่มออกมากินอาหารกันแต่เช้าเลยนะครับสำหรับไข่เนี่ยจะเริ่มไข่อยู่ประมาณสักเก้าโมงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มไข่บ้างแล้วครับ เล็กน้อยนะฮะจะเต็มที่ประมาณเก้าโมงก็จะไข่เกือบทุกตัวเลยนะครับสำหรับส่วนผสมอาหารนะครับในไก่ไข่นะฮะอันนี้เราจะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เราสั่งมาจากบริษัทนะครับ ในส่วนผสมของอาหารนะฮะจะมีเห็นมีข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีพวกลำนะครับ มีปลาป่นมีกากถั่วอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีหินจะเห็นว่าจะมีหินเกล็ดเล็กๆนะฮะหินพวกนี้จะมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหาร นั่นหมายความว่าอาหารหนึ่งตันเนี่ยจะมีหินอยู่หนึ่งร้อยกิโลกรัม หินจะช่วยให้ไก่ย่อยนะครับ อยู่ในกระเพาะมีแคลเซียมนะครับ ดูดซึมเอาไปสร้างเปลือกไข่ให้ไก่นะฮะ แล้วก็สร้างกระดูกให้ไก่นะฮะ ที่เปลือกไข่เนี่ยมันจะเป็นแคลเซียมนะฮะ ถ้าไก่ไม่ได้กินแคลเซียมเข้าไปเนี่ย มันจะดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกนะฮะทำให้ไก่เจ็บป่วยได้ เราจำเป็นต้องเสริมแคลเซียมเข้าไปนะฮะ เพื่อให้ไก่ดูดซึมเอามาสร้างเปลือกนะครับ อันนี้ชัดมากเลยหินแคลเซียมอยู่เยอะมาก เห็นไหมเม็ดข้าวโพด ตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ยจะทำให้สีไข่แดงจัดขึ้นนะฮะ ข้าวโพดจะมีทั้งข้าวโพดเหลืองและข้าวโพดแดงนะฮะ ถ้าข้าวโพดแดงก็จะส่งผลให้สีไข่แดงเข้มขึ้นนะฮะ ตัวสีไข่แดงเนี่ยจะบ่งบอกได้ว่าไก่เนี่ยกินอาหารได้ดีหรือว่ากินอาหารได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ เรื่องของข้าวเปลือกนะครับสำหรับที่เราเลี้ยงไก่ตามบ้านนะฮะที่เราให้ข้าวเปลือกนะฮะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่จัดหาได้ง่ายนะครับเราให้ไก่กินนะฮะแต่ว่าถ้ากินข้าวเปลือกเนี่ยมันจะไม่ครบโภชนะนะครับไก่จำเป็นต้องปล่อยอิสระเดินไปจิกกินอาหารอย่างอื่นเพิ่มนะเพื่อให้เขาเพียงพอต่อการผลิตไข่นะฮะข้าวเปลือกเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมีแป้งนะฮะและตัวเปลือกไข่ก็จะเป็นเซลลูโลสนะฮะซึ่งถ้าถ้าให้ข้าวเปลือกอย่างเดียวเนี่ยสีไข่แดงอาจจะเป็นซีดๆเลยนะฮะไก่อาจจะไม่ไข่ทุกวัน เพราะว่าการสะสมธาตุอาหารไม่เพียงพอต่อการผลิตไข่ในทุกวันนะครับสำหรับไก่ไข่เนี่ยถ้าในเชิงอุตสาหกรรมไก่ไข่หรือว่าการเลี้ยงไก่เพื่อการค้าหรือว่าเพื่อขายไข่เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะถ้าเราปล่อยให้ไก่หยุดไข่นะอันนี้ก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตไข่สูงขึ้น และไม่สามารถดำรงธุรกิจในการเลี้ยงปศุสัตว์ไก่ไข่ได้นะครับ ในส่วนของไฟเนี่ยเราเปิดอยู่ประมาณตีสี่นะครับเพื่อกระตุ้นให้ไก่มันตื่นขึ้นมากินอาหารนะถ้าไฟน้อยเนี่ยไก่มันจะหยุดแล้วมันก็จะนอน การกินอาหารอาจจะไม่เพียงพอต่อการผลิตไข่ก็ได้นะครับเราจะเปิดไฟให้ไก่เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงจนถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับแล้วแต่อายุไก่แล้วแต่สุขภาพไก่อันนี้ขึ้นอยู่กับพนักงานหรือว่าสัตวบาลที่ดูแลไก่นะว่าจะพิจารณาให้แสงกี่ชั่วโมงนะครับของเราก็จะมีเทคนิคที่เราสะสมกันมานานนะฮะแล้วก็ให้แสงให้เพียงพอต่อการกินอาหารให้ได้นะครับตามที่เราต้องการเพราะไก่กินอาหารได้ตามที่เราต้องการเนี่ยไก่ก็จะให้ผลผลิตเยอะตามที่เราต้องการหรือว่าเยอะตามสายพันธุ์ของเขานะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตอนเย็นๆเราก็จะปิดกันประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับพอปิดไฟปุ๊บมันมืดไก่มันก็จะหลับแล้วก็นอนนะการกินน้ำกินอาหารก็จะหยุดลงนะจะมีเหมือนกันว่าบางที่เนี่ยถ้าเกิดไก่กินไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหรือหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมตามมาตรฐานสายพันธุ์เขาเนี่ยก็จะมีการเปิดไฟในช่วง midnight นะฮะอาจจะเป็นตีหนึ่งถึงตีสองนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ไก่ตื่นมากินอาหารให้ครบโภชนะครบตามมาตรฐานสายพันธุ์ที่เขาต้องการนะครับในช่วงเช้าตีสี่ขึ้นเนี่ยเคนให้อาหารแล้วเดี๋ยวมันจะเดินจากท้ายมาข้างหน้านะครับให้อาหารให้ไก่กินนะแล้วก็จะเว้นช่วงสักประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเดินกลับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ไก่ได้กินอาหารเพิ่มนะฮะไก่ตัวที่ออกมาก่อนเนี่ยจะเป็นไก่พวกกลุ่มจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวมากินเสร็จปุ๊บแน่นท้องเสร็จจะกลับไปกินน้ำนะแล้วพอเคนเดินกลับเนี่ยตัวไก่ที่จะเป็นน้องๆในช่องนะฮะก็จะออกมากินอันนี้เป็นน้ำที่สำหรับไก่กินนะฮะพอไฟเปิดเนี่ยไก่มันตื่นขึ้นมาบางตัวก็จะกินน้ำก่อนบางตัวก็จะกินอาหารพอกินอาหารเสร็จก็จะมากินน้ำจะเห็นว่าระดับน้ำจะเพิ่มตลอดเวลาเลยเพราะมีการเติมน้ำตลอดนะฮะหรือว่าน้ำเติมเข้ามาตลอดเลยเป็นช่วงที่ไก่กินน้ำกินอาหารอย่างเต็มที่นะฮะสำหรับระบบกรงไก่ของเราเนี่ยชุดเนี้ยมันจะมีระบบเซ็นเซอร์นะฮะถ้าน้ำขาดไม่มีเนี่ยมันจะมี alarm เตือนพอ alarm เตือนเจ้าหน้าที่หรือว่าสัตวบาลก็ต้องมารีบแก้ไขนะเพราะว่าถ้าไก่กินอาหารแล้วไม่ได้กินน้ำเนี่ยก็มีผลต่อผลผลิตเหมือนกันนะครับบางทีอาจจะไม่ไข่หรือบางทีอาจจะตายนะฮะหรือว่าผลผลิตลดลงไปนะฮะกว่าจะกู้ขึ้นมากว่าจะ recovery ขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นระบบ Smart Farming นะครับสำหรับบริษัทใหญ่ๆหรือว่าสำหรับฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับตอนช่วงเช้าเนี่ยจะมีเพียงเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับตอนช่วงเวลา แปดโมงนะครับมาดูว่าพนักงานจะเริ่มทำอะไรกันต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงแล้วนะครับ จะไปดูว่าไก่ทำอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ก็ แปดโมงไก่ก็เริ่มไข่ออกมาเกือบครบทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆไข่ไปถึง เก้าโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ยังกินกันอยู่นะครับ ไก่ก็จะกินแล้วก็ไข่ แล้วก็อาจจะถ่ายมูลนะฮะ ส่วนพนักงานเนี่ยก็มาหาไก่ตายแล้วนะครับ ดูว่ามีไก่เสียหายไหม ป่วยไหม หรือว่าตายไหมเนี่ยฮะ นี่กำลังส่องนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นว่ารถกำลังมา ดึงมูลไก่แล้วนะครับ เห็นมีรถมาจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาโหลดมูลไก่ออกไปนะฮะ ก็เป็นการระบายของเสียในแต่ละวันนะครับ ไก่จะเริ่มตกใจนิดหน่อย เราเข้ามาตอนเช้าเนี่ยเขาไม่ค่อยเคยเห็นเราเท่าไหร่ จะเห็นว่าไข่เนี่ยเต็มช่องเลย หนึ่งช่องเนี่ยไข่เกือบทุกตัวแล้วครับ อันนี้ หก ตัว ห้า ตัว อันนี้ สิบ ตัวนี่ไข่ไข่หมดเลย ถ้าเราคลำที่ขอบเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเต็มขอบเวลาเราจับมันจะนั่งเลยเรียกว่ามันพร้อมที่จะไข่ ถ้าจับดูเนี่ยมันจะอุ่นๆเลย เพราะว่าเพิ่งจะไข่ อันนี้เนี่ยอันนี้อุ่นมากเลย สดๆร้อนๆ แต่ถ้าแบบออกมาสดๆเลยกว่านี้นะ มันจะมันๆ แต่ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอ นี่อาหารเริ่มเหลือแล้ว เพราะว่ากินอิ่มแล้วครับ รอทยอยกิน รอจิกกินไปเรื่อยๆนะครับ ในมื้อเช้าที่เรามาให้เนี่ย ตอนแรกจะเห็นว่าอาหารแทบไม่เหลือเลย สำหรับไก่ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเริ่มชินกับคนมากกว่านะครับ กับข้างบนนะข้างบนมันจะอยู่นิ่งๆกว่านะไม่ค่อยเจอคน เฉพาะตอนที่ไม่เจอคนเนี่ยมันจะรู้สึกไม่เครียดนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยความเครียดมันจะมีไม่มากนะครับ แต่ว่ามันจะหยุดดูนะครับ หยุดดูทำให้เสียโอกาสในการกินได้นะครับ จริงๆถ้าเราเข้ามาบ่อยๆเนี่ยมันจะเสียโอกาสในการกินอาหาร พอเสียโอกาสในการกินอาหารทำให้ไข่อาจจะฟองเล็กลงนะครับ ผิดกับข้างบนนะ ข้างบนจะไม่ค่อยเจอคน หน้าที่อย่างเดียวคือกินนะครับ กินกันอยู่กับเพื่อน ไข่ก็จะเยอะกว่า แต่ว่าข้างบนเนี่ยเวลาถ้าเกิดเจอคนไปกวนเนี่ยมันจะตกใจง่ายกว่า และมีความเครียดมากกว่า แต่ถ้าเราเดินอยู่เนี่ยเวลาเราเข้ามาดูเนี่ยเราต้องสังเกตไปด้วยนะครับว่า เอ๊ะลักษณะไข่เป็นยังไงฮะ มีจิกไข่บ้างนะฮะ ไข่จะบุบนะฮะ แล้วดูว่าไข่มันสะอาดดีไหมนะทุกฟอง เจอไข่ที่เปื้อนบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไข่เปื้อนเยอะแสดงว่าไก่ท้องจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราอาจจะมองดูมูลไก่ที่อยู่ในกรงนะฮะว่าเป็นก้อนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นก้อนดีก็อันนี้อนุมานได้ว่าสุขภาพค่อนข้างดีนะครับ เท่าที่สังเกตดูนี่โอเคมากนะครับ อึเป็นก้อนที่อึไก่เนี่ยมันจะมีสีขาวกับสีน้ำตาลด้วยนะฮะ ถ้ามีสีขาวเยอะอาจจะมีแร่ธาตุบางอย่างปนออกมาเยอะนะครับ ไก่อาจจะดูแล้วสุขภาพอาจจะเริ่มมีปัญหานะครับ แล้วเราจะดูว่าไก่ที่อยู่ในกรงเนี่ยมันไซส์ขนไหม ถ้ามันหันหน้าไซส์ขนเนี่ยเยอะๆอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องตัวไรที่เกาะในตัวไก่ฮะมันทำให้ไก่คันแล้วมันจะไซส์ขนนะฮะแต่เท่าที่ดูเนี่ยแทบจะไม่มีหรือว่าเราไม่เห็นเลยว่าไก่มันไซส์ขนนะครับเห็นว่ามีไข่เกือบทุกช่องนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยบางทีไข่มันจะเว้นไปเลย ไม่ไข่เลย บางครั้งเนี่ยเราเข้ามาตอนเช้าเนี่ยถ้าในค่ำคืนที่ผ่านมามีการตกใจอย่างรุนแรงเนี่ยไก่เข้ามาเนี่ยมันจะตกใจมาก แล้วก็ตามพื้นนี่จะมีขนไก่อยู่เต็มไปหมด อันนี้ไข่เยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ช่องนี้ไข่เกือบทุกตัวนะครับ ช่องนี้มีไก่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตัวนะฮะ เรียกว่าค่อนข้างโอเค โอเคแล้วครับ หลังจากที่ไก่กินอาหารตอนช่วงเช้าแล้วก็ให้ไข่ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นช่วงแปดโมงเก้าโมงให้ไข่กันเสร็จแล้วเนี่ย หน้าที่สัตวบาลที่จะมาดูแลในเล้าไก่เนี่ยคือการมาตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าที่หนึ่งก็คือการวัดแรงลมนะครับ วัดแรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ผมยืมอุปกรณ์มาสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือเรียกว่าแคสเทลนะฮะสำหรับวัดแรงลมนะครับ หรือในกลุ่มสัตวบาลมักจะเรียกว่าหลวงพ่อแดงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นป้ายคล้องคอนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีใบพัดนะครับ รับลมนะฮะมันจะหมุนนะฮะอ่าถ้าลมเข้ามันจะหมุนนะฮะตรงนี้จะมีตัวเลขบอกนะครับ อันนี้บอกเป็นแม็กนะครับ ความเร็วสูงสุด เดี๋ยวเราเลื่อนไปฮะ อันนี้เป็นฟุตต่อ ฟุตต่อนาทีนะครับนี่ความเร็วลมที่วัดได้ตอนนี้นะในส่วนของหัวโรงเรือนเนี่ยหัวร้าวเนี่ยแรงลมจะน้อยกว่านะครับในช่วงกลางและช่วงท้ายนะอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับค่อนข้างเย็นนะอันนี้ ยี่สิบหก องศาตอนนี้นะครับเราเลื่อนไปอีก อันนี้จะเป็นความชื้น หกสิบสาม นะครับเป็นความชื้นที่กำลังดีนะฮะความชื้น หกสิบสี่ อุณหภูมิ ยี่สิบหก ความเร็วลมโอเค อันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับฟุต per sec นะครับก็จะวัดแต่ละส่วนของโรงเรือนนะครับว่าสม่ำเสมอหรือว่ามีค่าผิดเพี้ยนไหมนะฮะแล้วเขาก็จะไปเทียบกับตัวมิเตอร์กลางนะครับในแต่ละวันในช่วงกลางวันที่ไก่ไข่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะจิกอาหารกินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะช่วยให้ไก่กินได้เต็มที่และปริมาณที่เพียงพอต่อการให้ไข่ในมื้อต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตการวัดให้ดูนะฮะ อันนี้วัดตรงกลางแถวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายภาพเอาไว้เราใช้อุปกรณ์ช่วยนะฮะ แล้วก็วัด ตัวใกล้กรงนะฮะความเร็วลมหน้ากรงเท่าไหร่ อันนี้ศูนย์เลยนะครับภายในก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราวัดดูอุณหภูมิ อาร์ เอช นี่ความชื้นสัมผัสนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะวัดส่วนต่อไปนะครับก็คือกลางร้าว ตรงนี้จะมีแรงลมนิดนึงนะฮะ อันนี้ความเร็วลมอยู่ที่ สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ เรายืนนิ่งๆให้ตัวเลขมันนิ่งนิดนึงนะฮะโอเค แล้วเราก็จะถ่ายรูปไว้นะครับ อ่า นี่อุณหภูมิ อาร์ เอช นี่ครับความชื้น หลังจากนั้นเราก็จะไปวัดที่หน้ากรงนะครับว่าหน้ากรงเป็นยังไงความเร็วลมหน้ากรง เก้าสิบสี่นะครับ ความอุณหภูมิ นี่ความชื้นความชื้นหกสิบเจ็ด จะเห็นว่าด้านนอกกับด้านในจะต่างกันถ้าด้านนอกเนี่ยความเร็วลมจะเยอะกว่าอุณหภูมิจะดีกว่านะส่วนใกล้ๆเนี่ยจะบอกได้ว่ามันใกล้ตัวไก่อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างอย่างในกรงอย่างเงี้ยยังมีการถ่ายเทของอากาศดีอยู่แต่ว่าไก่มันจะเริ่มกลัวเรานะเดี๋ยวเราไปอีกจุดนึงแล้วกันท้ายๆแล้วจะดูว่ามันต่างกันแค่ไหนโอเคใกล้มาทางท้ายแล้วเดี๋ยวเราวัดแถวนี้ก็ได้นะครับเริ่มจากความเร็วลมก่อนเลยนะฮะเห็นว่าค่อนมาทางท้ายเนี่ยความเร็วลมจะเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอเค อุณหภูมิ นี่ก็อยู่ ยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ย แล้วก็ความชื้นสัมผัส โอเคครับ อยู่ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาก็ถือว่าโอเคมากนะครับแล้วเดี๋ยวดูหน้ากรง ความเร็วลมหน้ากรงนะครับ อุณหภูมินะฮะ ความชื้น โอเคเดี๋ยวเราวัดในกรง เพราะภายในจะความเร็วลมน้อยกว่าพวกความเร็วลมเนี่ยจะบอกได้ว่าไก่มันอยู่สบายแค่ไหนนะฮะถ้า ความเร็วลมกำลังพอเหมาะเนี่ยตัวไก่เนี่ยจะสามารถระบายความร้อนได้นะไก่มันจะระบายความร้อนด้วยใช้การกระจายความร้อนนะครับออกมาจากตัวแล้วก็ใช้อากาศดูดซับความร้อนออกไปนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสุขภาพเบื้องต้นสำหรับไก่นะว่าการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างเราจะเลือกไก่ที่อยู่ใกล้ๆ cooling pack นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีความชื้นที่สูงกว่านะครับไก่ในบริเวณนี้ถ้าเกิดมีพาหะหรือว่ามีตัวไรที่อยู่ในตามตัวเนี่ยจะมีเยอะกว่าตรงอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลือกตรวจตรงแถวๆนี้จะได้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างจะโอเคที่สุดนะครับเดี๋ยวเราเลือกเอามาสักตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะจับมาวิธีเลือกเนี่ยเราจะไม่จับตัวไก่ที่อยู่ข้างหน้านะครับเราจะรวบจับตัวที่อยู่ข้างในเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาสุขภาพได้นะครับเพราะว่ามันจะหลบอยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวเราเลือกเลยโอเคผมจะเลื้องออกไปลึกๆตัวที่จับยากๆมาแล้ว นี่คือไก่ตัวที่เราจะดูนะครับเราจับมาเราก็มาดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับดูที่ขนปีกก่อนโอเคเรียงกันสวยไหมนะครับเป็นลาหรือเปล่าดูขนหางโอเคไหมจับดูมันลื่นไหมนะถ้ามันลื่นแสดงว่ามันสุขภาพดีไม่พองฟูนะไม่ชี้ฟูแล้วก็ดูหงอนนะฮะดูมีน้ำมีนวลนะฮะแล้วก็ดูที่ขอบปากนะครับมีอาการของการได้รับสารเชื้อราหรือเปล่านะอยู่นิ่งๆนิดนึง โอเคทั้งซ้ายทั้งขวาเรียบร้อยดีอ้าปากดูหน่อยอ่าอ่าอ้าปากอ้าปากอ่าโอเคลิ้นดีนะครับไม่มีแผลในปากนะครับถ้ามีแผลในปากเนี่ยแสดงว่าอาจจะได้รับสารพิษจากเชื้อรานะครับแล้วก็ดูนะครับว่ามีน้ำมูกไหมจมูกไม่มีเมือกนะครับค่อนข้างโอเคมากนะไม่มีปัญหาสุขภาพมีไรหรือเปล่าไรไก่มันจะอยู่ใต้ปีกนะครับบริเวณจุดนี้เอาออยู่เฉยๆเราจะดูนะครับว่ามีตัวอะไรเล็กๆไหมมีไหมฮะโอเคไม่มีฮะถ้ามีจะเป็นแบบตัวเล็กๆขาวๆนะจะวิ่งเต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็จุดดูก้น <laughs> เลยไปดูก้นไก่นะโอเคไม่มีเปื้อนอึนะครับถ้ามีเปื้อนอึแสดงว่าท้องไม่ค่อยดีนะอันนี้ท้องโอเคมากแล้วก็ในส่วนของพวกตัวไรเนี้ยไรมันจะชอบมาอยู่ตรงก้นเนี้ยฮะไม่มีเนาะอ่าไม่มีก็ต้องโอเคมากนะครับสุขภาพโดยส่วนใหญ่จะโอเคนะเล็บดีสุขภาพดีดูหน้าตาดีนะถ้ามีสิ่งปกติแล้วก็จับดูนะครับว่าตรงนี้ตรงไหมนะตรงนี้จะเป็นส่วนที่สะสมแคลเซียมในกระดูกอ่อนถ้าไก่กินแคลเซียมไม่พอเนี่ยตรงนี้มันจะคดหรือมันจะบิดนะฮะเพราะว่ามันต้องให้ไข่ทุกวันมันจะดึงเอาแคลเซียมบริเวณนี้ไปใช้ตรงนี้ก็จะเป็นกระเพาะอาหารเป็นขอบเรียกว่าขอบไก่กินอาหารได้เต็มที่นะฮะโอเคนี่การตรวจสุขภาพเบื้องต้นเลยนะฮะแต่ถ้าลึกๆลงไปเนี่ยเราจะใช้การเจาะเลือดนะครับเพื่อตรวจภูมิคุ้มกันนะครับว่ามีภูมิคุ้มกันในแต่ละโรคไหมนะครับหรือว่ามีภูมิคุ้มกันสูงผิดปกติไหมถ้าภูมิคุ้มกันสูงผิดปกติเนี่ยในบางโรคอย่างเช่นนิวคาสเซิลเนี่ยภูมิคุ้มกันเกิน สิบเอ็ด สิบสอง จากค่าวัดนะเขาจะมีค่าวัดตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสองนะครับถ้าอยู่ปลายๆในสิบสองเนี่ยแสดงว่ามีการติดเชื้อในโรคนั้นๆนะฮะอาจจะเป็นนิวคาสเซิลก็ได้นะฮะถ้าผลการตรวจเลือดอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการทำวัคซีนนะฮะ และนี่ก็เป็นหนึ่งวันนะครับที่เราดูแลไก่นะครับและกิจกรรมของไก่ในแต่ละวันนะครับกินน้ำกินอาหารออกไข่แล้วก็ส่วนงานที่เยอะๆจริงๆก็เป็นงานของคนที่ดูแลไก่นะครับพนักงานทำความสะอาดพนักงานเช็คสุขภาพไก่สัตวบาลนะครับแล้วก็ไก่ก็จะอยู่กินอาหารกินน้ำไปจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับไฟก็จะดับลงไก่ก็จะนอนนะฮะพักผ่อนนะครับและนี่ก็คือทั้งวันเลยนะครับถ้าใครสนใจที่จะดูเรื่องการเลี้ยงไก่กรรมวิธีต่างๆนะครับสามารถติดตามชมได้ที่ช่องราชาไข่ไก่ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ